การว่าผมรอบสองครับผมแบบมารอบแรกเฉย <laughs> มันจูงออกยากมันจูงออกยาก
มาเบิงงานก่อน
มาศึก ผมมาสร้างสีสันอะไรเงี้ย
รอบนี้1 ถึง 30 นะคะ
รอบนี้ผมไม่ได้เข้าประกวดนะรอบนี้นะบอกกรรมการด้วย แล้วเราจิตตากรรมการอีตาแตกอีก
ยกความหนักใจ
กรรมการครับ
ยกภาระหน้าที่ของ
กรรมการยังอยู่ไหมครับหรือว่าโดนควายเบียดไปแล้ว
<laughs>
ครับ
กรรมการคือยากกว่าค่ะ
กรรมการยางทัวร์ไปหน่อยเนี่ย มีเทคนิคครับคุณครูปิ๊กกรรมการยางถุยยางฉากยางเฉียดปั๊บเพื่อนพูดได้เลยว่าตัวไหนงาม
แม่นบ่ค่ะ
แหม ไอ้มอเนี่ยเป็นยางปั๊บเดี๋ยวเป็นว่าร่วมทัวร์กันเลย
เทคนิคนี้สามารถแบบว่าเทคนิคนี้สามารถบอกต่อได้บ่ค่ะเนี่ย
ครับ
ขายทอดต่อได้บ่ค่ะเทคนิคยางสัก
ถ่ายทอดต่อต้องติดต่อพี่พิเศษนะขอเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ต้องไปคุยกันอย่างอื่น นะครับ พี่น้องครับ ผมเคยบอกว่าประกวดวัวเมื่อกี้เนี่ยให้ดูในใจไว้แต่ตอนนี้ผมไม่กล้าใช้คำนี้แล้วแหละมันหลายโพดพี่น้องเพิ่งในใจก็ได้
มันสิหลง มันสิหลง
ขนาดผมยืนอยู่บนเวทีเนี่ยยังลายตาตาการตาลายตาเลย
โอ้ตาลาย
นะครับ อันนี้นะครับ โอ้ต้องจริงๆนะเวทีของคุณดีใจแทนผู้จัดเนาะ ท่านได้รับการตอบสนองโต้ตอบรับได้ดีมากเลยนะครับ
ยืนเทียงทีวีเป็นงาน
ครับผมตอนนี้ผมอยู่งานประกวดงัวควายนะครับโคกระบือครับ
เก่งสนาม
อยู่อำเภอบรบือ
งามแห้งเลยค่ะ
ข้อดีของกระบือเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่รักสงบ
จังหวัดมหาสารคามครับผม คนหลายครับผมแต่ทุกคนก็ต้องผ่านการตรวจนะครับ
เรียบร้อย บ่ได้งูคือควายคือผู้ใดว่าเด้อ
ATK หรือว่าผู้ใด
เห็นไหม
เปรียบเทียบกันไม่ได้เนาะค่ะพี่น้อง
บ่ฉีดวัคซีนบ่แสดง
สง่างามปานผู้ดีครับดูว่าอยู่บนเวทีคุณต้องยืนนิ่งเห็นไหม
ผลการฉีดวัคซีนนะครับ ก็สิบ่ได้เข้ามาในงานนะครับ
เห็นไหม
ผู้อยู่ในนี่ต้องฉีดอย่างน้อย 2 เข็มนะครับผม
สมือประกวดนางงามนี่หอดตีลังกาแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้ควายก็เลยตีลังกาเห็นไหม ครับพี่ต้อง
ตอนนี้รอบนี้เป็นรอบ ควายงามนะครับผม
หันหน้าข้างนอกให้พี่น้องได้เห็นด้วยเนาะ
ตรงกลางครับพี่หมอโต้งครับผม ครับ
ตรงกลางใช่ไหมครับ
ด้านตรงกลางก็คือเป็นคณะกรรมการครับมื้อนี้หนักใจครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับพี่ที่ให้คำแนะนำนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้ให้เอาควายหันหน้าออกไปทางรั้วทางซองนะครับทางซองนะครับ
อันนี้รุ่นแรกนะครับผมมี 60 โตครับ 60 โต รอบแรกเนี่ย เพิ่นจะคัดออกนะครับตอนนี้อยู่ในนี่คือ 30
เอาหน้าเข้าหารั้วเลยค่ะหันหน้า
ครับหันดากให้
โตครับแน่นๆเลย
เข้าหารั้วค่ะ
กรรมการนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าหันดากไปใส่หัวไป
นะครับ พี่น้องก็ให้ความสนใจหลายครับ
นะครับ หันดากให้กรรมการนะครับพี่น้องครับ
อยู่อำเภอบรบือถือว่าสุดยอดนะครับงานนี้ครับ
แต่พี่เบอร์ 10คุณลุงครับพี่เบอร์10เข้าไปตรงนี้ได้นะครับพี่เข้าไปเลย
ให้การตอบรับ
เข้าไปเลยพี่เข้าไปเลยเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ
สุดยอดมากเลยครับ พี่น้อง เกษตรกรครับ ตอนนี้
ครับ
ควายทุกตัวจะต้องหันออกหัวครับ
นะครับโอเคนะครับ
ให้พี่น้องได้เห็นโอ้โ
นะครับโอเคขอบพระคุณมากครับ
สวยงามมากค่ะสวยงามมาก
ห
ตอนแรกนึกว่ามันจุ่มบ่ได้แต่
ขอบพระคุณค่ะ
สุดยอดเลยครับผม
ไม่มั่วบ่ได้เลย
แม่นบอกค่ะ
นี่เป็นควายไงควายบอกง่าย
ตอนเช้าก็สิมีประกวดงัวไปแล้วครับผมสองรุ่น
ควายเป็น
เกือบขั้นค่ะเกือบขั้น
ครับ อันนี้งานเพื่อนครับผม
นะครับต้องประเทศพระเจ้าตาก มันคือประเทศอะไรกัน
ครับ
นะครับ
เกือบทันค่ะเกือบทัน
สักพันดีสีบรบือครั้งที่สองนะครับผม
ครับมีหันควายให้กับหันด่างให้กรรมการนะครับพี่น้องชาวควายเรานะครับ
ครั้งที่สองแล้ว นะครับ
ส่วนหนึ่งท่านกรรมการจะได้ดูว่า นะครับบั้นท้ายนะครับก็เหมือนวัวนะบั้นท้ายงามบ่อวบอิ่มหรือเปล่าโคนหางใหญ่ไหมหางยาวเกินเขาหรือเปล่านะครับก็จะ
ยอดเลยครับพี่น้องครับ ผู้ใดได้มายืน
เราใช้
ได้ดู
อยู่กับผมนี่โอ้ยสิมีความสุขหลายครับ
คล้ายๆกันไหมคะพี่หมอ
ควายเยอะกว่าวัวครับ
เบิ่งครับแต่ละตัว
โอ้
นิ่งปึ๊กมากครับ
เป็นหลักศาสตร์เลยครับควายเยอะกว่าวัวเยอะมันมีหลักของไทยเลยนะครับ
ครับตรงกลางก็คือคณะกรรมการนะครับเพิ่นกำลังให้คะแนนครับ
ไม่ใช่แค่ควายธรรมดาเป็นพญาควายเลยนะ
หนักใจเลยครับรอบนี้
มีพญาควายเทพควายด้วยนะครับ
60 ตัวนะครับรุ่นนี้ครับผมรุ่นน้ำนมนะครับผม
จอมขวัญนี่จะดูถึงขนาดจอมขวัญนะ
ใช่ไหมคะตรงไหนคะ
ตอนนี้รุ่นฟันน้ำนมครับ
พี่หมอ
แก้มจ้ำเลยครับ
อ๋อ
ห้องสองห้องสามห้องร้อยนะครับ
จะได้การรอติดตามในคลิปช่อง
ต้องละเอียดขึ้น
ใช่ครับเขาก็ลักษณะ
BAOKASET อีกรอบนึงนะครับผมคลิปเต็มครับ
ต้องมีลักษณะเขาที่ดีด้วยนะครับ
อันนี้ผมไล่สดให้พี่น้องได้เบิ่งคร่าวๆสิครับผม
เขาเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าวัวจี้เขานะครับศูนย์เขาแต่กระบือนี่ยังไม่มีใครไปศูนย์เขาเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นความสำคัญเราต้องรักเขามากๆไม่ต้องรักพี่
อันนี้ตอนนี้ผม
ใช่
ยืนอยู่บนเวทีนะครับผมข้างหลังกับบนธรรมดานะครับผม
นะครับ เอาครับมาแล้วครับที่จะเข้ารอบนะครับพี่น้องครับตึ๊บตับตึ๊บตับตึ๊บตับตื่นเต้นเลยผมเสียดายทุกตัวเลยผมเสียดายทุกตัวไม่อยากคัดทิ้งเลยนะฮะแต่ว่าก็ต้องนะบนเวทีนี้เราต้องเอาสิ่งที่กรรมการเห็นว่าเหมาะสมที่จะเข้ารอบต่อไปนะครับขอให้คุณครูปิ๊กมี่อ่านดังๆให้ฟังนะครับมีตัวไหนเข้ารอบบ้างนะครับ
นี่พี่แคทครับผม ครับผม มุมนี้ไหมสุดยอดเลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวจะติดตามนะครับพี่น้องครับขออนุญาต
อ่านต้องเสียงสั้นอ่านเสียงดีๆ
ใช่ค่ะมันสั่นโดยปกติอยู่แล้วนะ
ถ่ายคลิปต่อครับผม ครับรอติดตามคลิปเต็มครับ
ไม่ต้องเถียงพี่นะครับ
เจอ
สวัสดีครับ
ตั้งแต่เจอนี่ควายเยอะๆนี่ตื่นเต้น
ที่เข้ารอบนะครับรุ่นกระบือฟันน้ำนมนะครับ ตัวที่เข้ารอบผมจะอ่านเรียง